วันนี้ก็ ติดกันเยอะจะทำมาหากินอะไรกันยังไงวะเนี่ยกับสถานการณ์โควิดแบบนี้อ้าวสวัสดีครับ พบกับผมนะครับรายการ Option 1 Minute by MEK AT นะฮะรู้สึกไม่สบายใจนะครับแล้วก็ขอแสดงความเป็นห่วงกับพี่น้องคนไทยและขอให้ทุกท่านผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมพร้อมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและกำลังใจให้ตัวเองนะฮะณตอนนี้เราต้องประคองตัวเองให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้เข้าไปได้นะฮะผมก็เลยนำเสนอรถที่ต้องบอกว่าจับต้องได้ อย่างคันนี้ Toyota Revo Smart Cab 2.4G ตัวท็อป ปี 2016 ต้องบอกว่าณสภาวะปกติแน่นอนรถ Revo แบบนี้ยอดจัดล้นๆแบบนี้เราจะขายกันราคาที่ 500,000 ขึ้นไปผมอยากจะนำเสนอรถที่ต้องบอกว่าออปชั่นไม่ขี้เหร่เป็นตัว G รุ่นท็อปแบบนี้ไปดูภายในนิดนึงก่อนที่จะพูดราคานะผมมองว่า พร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะคันนี้นะฮะแม้ราคาจะเบาๆจริงๆแต่ว่าออปชั่นนี้ก็ต้องบอกว่าก็ให้มาครบนะไม่ว่าเรื่องของระบบพวงมาลัย multifunction ระบบความปลอดภัย Airbag ABS แบบนี้นะฮะเป็นรถที่เหมาะสำหรับให้ใช้ในการทำมาหากินจริงๆนะฮะคันนี้ผมนำเสนอในราคา 469,000 นั่นเองต้องบอกเลยว่าผมสามารถทำให้ท่านเนี่ยผ่อนสบายเพียงแค่ 8,000 ต้นๆผมบอกเลยรถแบบนี้นะครับสามารถไปทำมาหากินเอาไปวิ่งขนส่งโดยสารเอาไปประกอบอาชีพต่างๆผมมั่นใจว่าสร้างรายได้ท่านได้มากแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องดาวน์ปกติผมให้ออกรถประมาณ 9,000 หรือ 999 บาทคันนี้0 บาทไปเลยให้กันมันเต็มๆนะครับถือว่าเราจะผ่านวิกฤตโควิดด้วยกันสนใจ0 บาท 0% ติดต่อช่องทางนี้ผมเมฆเอทีการันตีสวัสดีครับ